สวัสดีเจ้า
มันน่าจะถึงละ
โอ้
จะฮัลโหลเลยเนี่ย
ยอย่างก็อะไรอ่ะ
ฮัลโหล
เอาใหม่ดูสิเอาต่อเลยเอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีเจ้า
สวัสดีครั บ
วันนี้ฮู้ก็ว่าเขากี่คนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนน่ะเจ้า
สี่คนก็เป็นตัวหนึ่ง
อ๋อสี่คนกันตัวหนึ่ง
พอนี่ใส่หอก
คืออะไรคะตัวอะไรคะ
หอก
บัฟฟาโล
หอกไฟ
วันนี้นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมา
นำเสนอ
อู้นำเสนอภาษาเมืองนะคะวันละหลายๆคำเนาะว่าแต่ละคนเนาะว่าหรือว่าพวกเขาเนี่ยจะฮู้กันกี่คำนะคะอ้าวทั้งนี้จะได้ออกดี
ไข่เกิด โอน้อยออก
โอวะโอวะ
โอเนาะ
โอวาสันโตซิล
โอวา สันโตซิลคืออย่างอ่ะ
โอวิวาวิโทเฮล
โอเค ปะโอวา เอา
ด
เอาหนึ่งสองสองว่า
ซึ่งรู้แล้วสันดำ ได้
โอ วา สอง
จืด
จึง
จืด
เอา
จืด
อีโบ
จะได้ระดับสาม
ชุบ
จุบจุบ
อ่าคนสุดท้าย
ย่าอันนี้ หนึ่ง
คนแรก
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่ห้าอ้าว
โอเค
จะได้ก็ต้องอย่างก็
ก็ล็อกหน่อย
กระลอกกระลอก
ได้เชียงโบใครจะม่วนครับ จับกัน
เอาจับกัน
ภาษาไทยคำแรกภาษาเมียงคำแรกวันนี้เสนอคำว่า
ผู้เจ้าไม่ใช่
ปาโท ใส่กันกูวัน หลายโตเต เตียวลิง เตียวลิง
คืออะไร
คือเตียวสมัยก่อน คล้ายๆเตียวใน
เตียว
แต่
อ้าวเตียวเตียวลิง
ลิงคืออย่าง
เตียวลิง
มาใจลิงเดินเหรอ
เออลิงเดินไม่ใช่เหรอ
เตียวลิงเตียวไหนเนี่ย
อ๋อกางเกงใน
กางเกงในเตียวลิงเนี่ยสมัยแต่ก่อนมันหลายโตเตไว้ของเตียวลิง
อ๋อ อ๋อโอเค อ้าวคนที่สอง
กันเอง
กลกล
กง
มีอย่างเนาะ
ทำไมตื่นเต้น
โกเต็กเหรอ
อ๋อโกเต็ก 3-4 คนนี่ผมต้องใจแล้วครับเมนหมดแล้ว
โกเต้คือยัง
ผ้าอนามัย
เย้
เฮ้ย
หมอยา
สรรพคุณ ทรัพย์ประจำเดือนของสตรี ที่ยังไม่มีบุตรนี่นอ
ไม่ใช่ มีบุตรก็ใช้
มีบุตรก็ใช้ได้
เออใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
สี่คนนี้ไม่ต้องใช้แล้วครับสี่คนนี้
เท่เท่
เมนหมดแล้ว
ตื่นเต้นจังเลย อ๋อไม่ใช่
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะอีกอย่าง
เอ อ
พลังงานได้
ผ้าตุ้ม ขอบคุณนะคะอ๋อไม่ใช่ผ้าตุ้มคืออย่างวะ
ผ้าตุ้ม
ผ้าตุ้มคือผ้าห่ม
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
ผ้าตัวผ้าห่มผ้าตุ้มผ้าเช็ดตัว
ผ้าตุ้มผ้าเช็ดตัว
เอ
เออ
เออผ้าเช็ดตัว
อผ้า
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
อืม
ไว้สำหรับเช็ดตัว
อืม
โอเคผ่านค่ะ
เช็ดง่ามดากเช็ดหำเช็ดหอยได้หมดครับ
ผ่านค่ะ
หรือติดเหลือง เหลืองยาว
ติดเลด
น้องน้อง
ใน YouTube ติดเหลือง
มา
มาดินกี
มาดินกี
มาดินกีคือ
บัดนี้กีคือ
อิด
อิดใช่ไหม
อิดที่แปลว่าเมื่อยเอ็ด
บัดนี้กี
เอ้ย หาไปอีก
ไม่ใช่
บัดนี้กีล้ำอยู่ครับบัดนี้กีนี่
มาดินกี
ค่ายมาไฟอะค่ายมาไฟค่ายมาเนาะ
มาดินกีคือ
ค่ายมาลิ้นจีเนาะ
อิดอิด
ไม่หญิง
อีทบอกค่ะ
อ่ะ อิด
อีท
อิด
อ้าว
อิดคืออะไรก็บอกถึงกำ
พูดของนุ่ม เออ
อิดก็คือ
อีทก็คือเมยไง
ที่เออ
ไม่ใช่
อีท
บล็อกบล็อก
มันเป็นก้อนเนี้ยแต่แป๊บก้อนสีชมพูส้มๆหน่อยเอามาก่อร่างสร้างบ้าน
เอาไว้ทำบ้าน
ใช่นี่ถามสลาได้เลย
เออ
ของกูเขียดชุด เออ
บอสแมน
พอละ
อย่างวะ
น้ำทุ่ง
น้ำ
น้ำทุ่ง
น้ำทุ่ง น้ำทุ่ง
น้ำทุ่ง
น้ำทุ่ง
คืออย่างอ่ะ
อันนี้คือเก่าสุดละอ่ะอันเนี้ยในบ้านเฮานี่นะ
เอา เอา ตอบผิดนี่
ในเฮาห้ามน้ำทุ่ง
ตอนนี้โดนนะ
ตอบผิดนี่
อย่างวะมันมีกติกาผิดดีว่ะ
โดนดีด
เออโดนทีนะ
น้ำทุ่ง
ก็
คนสมัยเก่าเขาไปหาบน้ำหาบอย่างตามบ่อน้ำ
โอ้
ไอคนที่เขาใจตักน้ำมาเขาห้องน้ำทุ่งโจงออกไปปุ๊บแล้วก็สาวสาวสาวหามาหน้าห้องน้ำทุ่งเออนั่นแหละคือน้ำทุ่งเออโดน
อ่ะตอบมาได้ โดน
ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้น้ำมูกคืออย่างอันที่บ้านชีกะ
ข้อรอบวงกะ
เออแม่นแล้วบ้านฉัน
เอา
อ๋
เออ
กะ
อนะอ๋อที่มันอยู่ในบ่อ
พอกะ
เพราะ
ที่มันอยู่ในบ่อ
สูเนี่ยผันละอ่อนเนาะ
โอ้แล้วก็เอากันทำไม
เอาแล้วกันเดี๋ยว อย่าง
อ้าวจะเอาอยู่นะ
เอาเก่ากะ
เอา หลอบเดียวย่ะ
เอาต้อง
เอาแบบ
เล่นรอบ
วนนี่
เอา
เดียวกะ
กะ เอา
เอาก็ไอ้อึ้งคนแรกอ่ะ
เกิดจับกะ
แล้วทำก็ได้เอา
ไม่ใช่
อันเขาจับก่อนเลยเขากันนี่บอกอัน มันใครได้กำยัง
ปาโต มาตอม
มาตอมคืออย่าง
ต้องใส่หมอมากอะมะตอม มะตอมคือ
เอาโอ้ภาษาไทยนะ
กระดุมกระดุมกระดุม
เอเล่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 
เอาไว้กระลิด
เอาคนที่สองคืออย่าง
โอ้
คนที่
ฮะ
ลืมลืมเฮาลืมใส่เข็มกระลิด
สอง
เออ
เออ
นี่นะคะ
เดี๋ยว
ของนะคะสะดุด
คองคอง
คองไม่
ผิดค่ะมาโดนโจ๊ก
บ้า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 
มาใจ เขาอู้กันแล้ว
ก็คองก็คือ
มานี่
เขา
สะดุด
มานี่มานี่มานี่
กันสะดุด
ไม่ใช่ค่ะ
คองมันแปลได้สองกำ
ใช
เออไม่ใช่
่
คองใส่ป่าใส่เคียใส่หยังไอ้มันเนาะ
ค่ะ มาเลยค่ะโอ้ยเดี๋ยวคืนเขาอู้กันสะดุด
สะดุดกันใจ
คอง
เออคองก็คือสะดุด
กับสะดุดเออเนาะ
อืม
อ้าวเธอ
กูเจอแต่คำ
ขัว ขัว
ขวาคือ
สะพาน
ตรงข้ามกับซ้ายอ่ะขวา
โอ้โหกูอย่าง
สะพาน
อ๋อสะพาน
นั้น
ไปคนต่อไป
สะพานบิสบิสแพน
อันนี้
ของกูอยากอย่า
อะไร บิวตี้บล็อกเกอร์ พะเลิศพะเลิศก็คือ
พอเลิศก็คืออะไรคะ
ขึ้นล้มค่ะขึ้นล้มค่ะ
พระเลิศแกบวชมาหลายปีแล้ว แกอยู่วัดแล้วเนาะแกจิเลิศแกไปบวชแกเป็นพระเลิศ
เอาไข่แหมนะนุ่ม
อ๋อ
อันนั้นพระเลิศ
อันนี้พระเลิศ
โอ้ยกูอยากเหีย
อะไรน่ะ
ไม่
อย่างก็
ขี้เฮอะ
ขี้เหอะ
ขี้เฮอะคือ
ขี้เหอะ คือขยะค่ะ
ไอ้ยา
เอ๊ เอาจับ
เชิญไปขี้กัน
ขยะที่เป็น
ขยะที่ไม่ใช้แล้วขี้นาวาค่ะ
ขี้เฮอะนี่ขยะที่เป็น
เออไม่ใช่
เป็นใบไม้
ผักเป็นหญ้าเป็นหยังห้องขี้เฮอะ
เออใบไม้แห้งๆเขาห้องขี้เหอะ
สันจับได้
นะ
ใน
ไหนคืออย่าง
ในคือ
ตอบจ้าโดน
หนึ่ง
ละลาย
หนึ่ง
สอง
ละลาย
สองสาม
สาม
นั่นคืออะไร
ละลาย บ่อยากอู้กำนี่เลยแต่
กับนี่คือเวลา5 วิตอบ
ใจใน
อ๋อ
คือใจละลายเออคือเวลา5 วิ
เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เนี่ยเนาะ เนี่ยอย่างก็จานเนี่ยระเบียงเนี่ย
หกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อ
10 มา
อย่างก็
ฮะ
12
แกมาพอเนี่ย
ตอบจะได้แล้ว
หมด
ก็คือ
หมดเวลา
เวลา
ระเบียง จานก็คือระเบียงที่ต่อก็เขียนระเบียงไว้แล้ว
จาน แล้วจะเขียนไปที่อย่างระเบียง
เอา เอ้ย
เปิดตอบอ่ะตอบจ้า
มา
จานก็คือระเบียง
มา
จะเขียนระเบียงไว้แล้ว
ไปขึ้น
เอาไปเธอ
ไป ปุ๊กปุ๊กอย่า
เออกู
ไม่แซ่ไม้เรียวเนี่ย
เออ หลัวก็คือสามี
ไม่ใช่
ไม่ใช่หลัวก็คือฟืนค่ะ แต่กี้มันเป็นมุกนะ
ต่อไป ของหา ไม่อยู่
อะไรอ่ะ
ไม่ยุ่งของพี่ตะกี้แล้ว
บ้านไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งของพี่ตะกี้แล้ว
แม่นแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แม่นแล้ว
เอาใช่ไหม
อันแรกแม่น
ว่า
อันนั้นบอก
แล้วอัน
มา
อันนั้น
ใจแล้ว
ว่าของพี่อันแรกคือไม่อยู่
บอกับมันเอาไม่ไงเอาไม่
บัดใจ
ไม่อยู่คือยัง
ไม่กวาดไม่กวาดค่ะ
ไม่อยู่ก็คือไม่อยู่
ไม่กวาดบ้านนะคะ
ไม่อยู่ก็คือไม่อยู่
อันนั้นที่เขาอู้กับสามคนตีไม่ยุ้นน่ะ
จ้ะ
เออ
รอบแต่กี้เนี่ยแต่รอบแรกแล้วยืนเก็บใส่ลงไป
นอกแรกเนาะ พี่เก็บใส่หัน
เออ
เอาแล้วอย่าไปใส่อย่างนั้นล่ะ
เจ๊ขอผัดมาน้อยหน่อย มาน้อย
ก็คือ
เอ้า
เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
บวบชนิดหนึ่ง
เอ๊
โอเค
บวบชนิดหนึ่ง
ฉัน จกไปก่อน
ใครเขียนมาน้อยนี่
ยกว่าได้
พี่
พี่ขี้แด้ พี่
เอา
หายใจหนึ่งสอง
ขี้หนูพี่ขี้หนู
หนึ่ง
สาม
พี่ขี้หนู
สอง จบเลย
มันนอนแน่
หนึ่งสอง
น้อยนะ
กลางสุดก็คือกลางมุ้ง
งงงงงง
งง
คนเหนืองงอย่างวะ
หนึ่ง
ไอ้ไอ้กูก็
สอง
ส่วน
<laughs> แล้ว
ส่วนตูด
อ่า ส่วนตึ๊ดอ่ะตีเลย มันเอาเนี่ย
ส่วนทุกที่
ส่วนตึ๊ดก็คือ ส่วนที่ลึกที่สุดของสวนปุ่นอะไปไหนสวนตึ๊ดปุ่นอะแสดงว่าสุดละเนี่ยสวนตึ๊ด
ห้ามเคยได้ยิน
สวนตึ๊ด
ไม่เคยได้ยินกำเตี่ย
สวนสวนสวน
กองกรีด
ส่วนแกง
ถนนแคบๆถนนแคบๆกองกรีด
โอ้ย หาส่วนตูด
อีโบ
เอาพี่อุ่นยังไม่จับเลย
ถ้ากองกีด
จับแล้วเด้อ
ฮะ
กองกีดไปแล้ว
เดี๋ยวก็
เป็นกองกรีดไปแล้วเด้อ
กองกีดไปแล้ว
ถนนแคบ
กะ
เออ
เออ
ไม่มีอย่างอ่ะไม่แกงก้น
หนึ่ง สอง
ไม่แกงก้น
เดี๋ยวก็
เวลาอือเราก็แกงก้นเสีย
ปีบอกว่าไม่แกล้งขี้มันจะไม่แกล้งก้น ไม่แกล้งก้นก็ได้ไว้ซับ
ก็ไม่เหมือนกันนั่นน่ะ
แต่ก่อนเขามีส้วมหลุมครับเอาไว้บีเป๋ไม่แกล้งก้นนี่นะ
เอาอะหมอเอ้ยฟุก
พูด หนึ่ง
แว่น
สอง
ไอ้วะ
สามสี่
แว่นตา
กระจก แว่นกระจก
เนี่ย ตอนเปิดเข้าประชุมกันมาไล่กรุงนะ
อันนี้เกิบหรือเกือกเกิบก็คือรองเท้าแตะเกือกก็คือที่มันเป็นผ้าใบ
เก็บโบก อ่ะกะ
ใช่
ใช่
แม่น
ของเปิ้นแต่ถุงยาม
ว่า
คือกระเป๋าสะพายแอ่ง
สบายเองเห็นว่า
ถุงย่ามก็คือย่ามคือกระเป๋าสะพายข้าง
เออ เออ
สะพายแอ้งตะกี้ยังเหมือนใส่สะพายแอ้งไป
ใกล้ละใกล้จะหมดละ
นี่ครับ เตย เนาะ
มาได้อันนั้นมันกับ
เนี่ยเตย
ปุ้ย
เนี่ยเตยเนี่ยปากเตย
ปุ้ย
เอออย่าแกล้งสิ
เนี่ย
อันเนี้ยกลางจ้องกลางร่ม
โอเคโอเค
ถ่ายมาแจกเมินลืมกดไทย
ปูสลีปูสลี อย่างก็ผ้าปู
หนึ่งสองสาม
เนี่ยผ้าปูอ่ะ
บ่ใจ
ห้าพิษ
บ่ใจ
กูสลีก็
สลี
ที่นอน
เออสลีก็คือตีนอน
เออ
ผ้าปูก็คือผ้าปู
ห้องหล่อห้องหล่อก็คือ
ฮะ
เปียกว่าเหรอ
บ่ใจ
เปียกว่าหรอ
บ่ใจ
แปดเก้าสิบ
ห้องรอ ถ้าเปรียบประเดี๋ยวนี้ก็คือต่อระบายน้ำข้างทางเนี่ยคือห้องรอ
อ้าวเหรอ
อืม
ผิด
อยากคนหล่อไงห้องรอห้องรอ
ไม่ใช่อย่างไส้ไก่ที่ไปเล่นน้ำแต่เมินนะ
อ๋อ โอเค
ต่อไป
ที่เธอชอบพะเลิศนั่นแหละ
ของฮา
เอาหายใจ
ผักแคบผักตำลึง
โอเค บอเขาก็ต้อง คนไหนอันนี้จับแต่ค่อยอันนี้จับเอา บ้านมันจะมีเวลานะมันเออมันจะได้คิดนะ
เอาได้คิดเขาได้คิดไง
อืม
มีดยับ มีดของพยับ
เออ
มีดยับก็คือกันไกร
ผิด ผิด
ตอบพี่
ไม่รู้
เออมีดยับกับมีดของพยับเนาะ
มันมี
ผิด
กันไกรค่ะกันไกร
กะล็อกน้อง
ไม่
อย่าไป
หนึ่งหนึ่ง
อย่าไป
หนึ่ง
ตรงนี้ คือตรงนี้ข้อพับ
ก็ล็อกน้อง
ใช่ก็
เออ
ข้อพับ
กับไฟโซ่ ไม่ขีดไฟอ่ะไฟแช็กไฟแช็ก
มันมีอยู่หลายพื้นที่นะครับบางแต่ห้องแปมโซ่ห้องกาไฟโซ่ห้องแต่บ้านตังพะเยาห้องกาไฟโซ่นี่นะ
อ่า โอเค อุ้ย หมาวอ หมาวอก็คือหมาบ้าที่มีพิษสุนัขบ้าด้วย
สีจะหลอกขี้ดื้อเด้อ
เอาละเอาละเอาละมาได้เห็นว่าผ้าตวง
เอาแล้ว เอาเลย
สอง
มยะผ้าตัวผ้าตัวผ้าตัวผ้าตวงคือผ้าห่ม
พระตัว พระตัว
เอีย
ผ้าห่มผืนขาว
อ๋อผ้าห่มผืนประมาณค่ะ
ถ้าผ้าห่มผืนหนาคือผ้านวม
รอดค่ะรอดอ่ะ
อ่า
ไข
อ่ะพระตัวเรา
ไออึง
เอาไปก่อน
ใช่
น้ำทุ่งไปแล้ว
อ้าว
อันก็
ก็ตะกี้
ไขมาใส่นี่
ไออึง
ตัวกับคนใส่
แน่นอน
ดอกคำพุจูสู้หุยป่อดอกคำพิชีสู้หุยแม่ ดอกคำพุจูก็คือ
ผิด
ดอกดาวเรือง
นี่แต่
สีเหลืองเหลืองรองมันกองขี้ สีแดงปิลี่มันขี้แห้ง
อันนี้นะคะ บักเวเตศมะละกอ
ผักละผักละผักละ ชะอมนี่
แม่นปะ
ใจว่ะ
ป้าป้าก็คือทัพพี ค่ะทัพพีค่ะ
โอ้โห
มาตัน
พุทรา
อ่ะ
มาทันแปลว่าช้า
ไม่ทัน
สามอันสุดท้ายนะครับ
นี่ถ้านามสกุลก๊ก
คนสุดท้ายสวยเนาะ
ตัวที่สามมันจับก่อน
เออ
อยากได้
มือจะเจ็บ
อยากได้ไม่เก่งขี้เลยแต่มาได้ไม่เก่งขี้มาได้ซับปรีแต่ เนี่ยอย่าง
ซับปรี
ซับปรีเนี่ยอย่างพิษเปิ่นพิษตันไปเนี่ยเปิ่นบาหานี่ซับปรีได้ซับปรีว่า
โกหก ผิด
บาใจใจซับปรีนี่บัดนั้น เนี่ยอย่างพิษเปิ่นพิษตันเปิ่น
เขาต้องอธิบายเป็นไทยก่ะ
อันนี้นะคะโม่งหลุมโม่งคือหลุม
เออกะ ไม่ใช่ อย่างนี้เหรอคะ
หลุมอะไร
โม่ง
หลุมรักไง
กลางกองกลางกอง
กลางกองกลางถนน
ถนนถนนกลางถนน
โอเค
บนถนนคนหนึ่ง
จบแล้วนะคะ
จบไปแล้ว
เลย
เป็นยังไงบ้างเจ้าที่เข้ามาชมคลิปเนาะวันนี้ก็ขอฝากภาษาเหนือไว้ด้วยนะเจ้าไข่ตียังบ่ฮู้ก็เข้ามาฟังแล้วก็ คอมเมนต์ได้เนาะว่ากำไหนที่บ่ฮู้เนาะก็วันนี้3คนหรือว่าพวกเราเนาะขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาฟังคลิปของพวกเฮาในสาวเหนือเนาะในอู้กันเสวนากำเมืองเนาะว่าเป็นยังไงแล้วก็ ถ้าใครชอบก็เข้ามากดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ฮื้อตัวนะเจ้ากดกระดิ่ง
และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊ง
ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้นะเราจะมา
โดอย่ามาโล
เอากระสับตัว วันนี้เราจะมาอู้ถึงภาษาเมืองวันละกำสองสามคำ คำเดียวมันไปอิ่มครับกินข้าวต้องสองสามคำถึงจะอิ่มครับ อ่ะ กำเมียงอยู่นี่นะครับนี่ครับ
หอย
อันเรามาตั้งนี่เลยวันนี้ว่ะ
โหลดอยู่โอเลอ มันบ่มี
เนี่ยมาตั้งใกล้ๆนี่เลย
เอามาตั้งใกล้ๆนี่กะปุ๊ก
ยกโต๊ะมาใกล้ๆตั้งใกล้ๆนี่เลยมันจะได้เห็นหน้าชัดๆหน่อย
ไปเอง ไปพอบอก
อู้ก่อน เอาปะหลวงอู้ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เนาะ
วันนี้ไหมอย่างนี้
วันนี้
อืม
ผมว่ากินเหล้าได้สักโบกสองโบกมันก็กึดอย่างก็ได้เนาะก็เลยว่ากึดหากกระเมียงสักกำสองกำนะมาอู้กันสู้กันฟังนี่นะเนาะวันนี้นะนี่นะ มา
จะไปบอกว่ากินเหล้ากะ
เอาไปยัง คนไทยกับเรามันก็จิตต่างกันเนาะ
ไหนได้ละมันได้ละ
ได้ก่อน
เออถ้าจะได้เหรอเนาะ
ได้เนี่ยเออ
ทำไมกูขาววะ
เอาลองเทศลอ
ทำไมกูหาว่า
เอาลองเทศลอ
สวัสดีครับ
บอลองจับแล้วก็มาตาย
3 4
เขียนบทให้เลยแล้วใครจะเป็นคนท้ายนี่เขากะ
กับไล่แวดกันเป่ายี่ชุบก่อนว่าใครจะเป็นคนแรกเนี่ย
เนี่ย
โอวาได้ออกโอวา
คือเกิดไปเกิดมากำเมียงมันอยู่ในนี้ครับ
อืมเออ
เนาะแต่จะจับกันแล้วก็ไปจับได้กำได้ก็อธิบายกำนั้นว่ามันเป็นจะได้จะได้เนาะ
เออว่า
มาเปี้ยกับกำไทยว่ามันเป็นจะได้
ขอใส่หมวกของนะไอ้
อืม
เนาะ
อึ้งขอใส่หมวกหน่อย
เออ
หัวโลดเนี่ยเหมาะคนนี้เนาะขอใส่กลางรายการไปได้ไง
บัตรจีถึงสิอ่ะเขาอันนี้สมมุติไปไหนไปเลยอะ
เรื่อง อันนี้คือกำเมียงบ้านเฮานะครับอยู่ในอ่องเนี่ย
เออ อืม อืมอยู่ในห้องนี้
น่เมียงอ่ะครับอู้เมียงอ่ะอยู่ในอ่องเนี่ย
เขินวะ
จับมาคนได้ได้กำได้กะเอามาเปี้ยกับกำไทยว่ามันเป็นจะได้เนาะ
อืมมีไข่หู้ผ่องว่ากำเมืองเนี่ยแปลว่าอย่างอี
เริ่มต้นจาก
อืม เป่ายิงชุบกันกาโอน้อย
ไทยนะกะ
โอวา
ออกเออโอวะเออ
โอวา
โอน้อยออก
โอวะ
โอวา
โอวาสันตุซิวโอวิวาวิโฮฮิว
โอ โอเฮ้
ว่าสัน
โอวิวะ
บอกยิ่งชุบชุบอ๋อไอ้อึงแล้วก็น้องแล้วก็ป้า
ข้าเจ้าได้คนแรกเนาะเนี่ย
เออ จกเลยจกจก
จกนะ เป็นคนขวยกำ
อ๋อ
หวยคือยัง
ศูนย์กำอีไหน ปัดเข้า กำนี่ใจกับยุกวนครับ ไม่ยู <laughs> ไม่ยูก็คือ ไม่กวดบ้านเฮาเนี่ยเนาะอีน่าเนาะ
เก่
เก่
ง
ง
เอาไว้กวาดบ้านถูเอาไว้กวาดบ้านทำความสะอาดบ้านเอ้ยกะคนที่สอง
น้องเอง
โอ้ใครได้
กะอี้มันก็จะ3 นาทีแล้วเนี่ย
อันนี้ก็คือ พี่
พี่ขี้แด้
พี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเพ่ก่อนมาเพ่ก่อนมาเพ่ก่อน
เต้อะไรอ่ะ ใครใครอีหนุ่มน่ะ
มาเพ่